สบายดีเอฟซีก่อน
เออ สบายดี
โอ้ย มืด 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 ทางนี้บ่เห็นหน้าเจ้าคน เจ้าคนมันแฮงมืดอยู่
เออ
เออ
ฮะ
มา
พี่น้องมาขายให้นางโอน
ได้จักโตอันนี้ ได้ 40 โต
เออ 40 โต
ข้อยสิให้เจ้าแนวใดนี่
หิวน้ำอยู่ใส่ปะ
หิวน้ำ ว้าย ก็กดกินแล้ว นี่ได้กระตุกน้ำ
ใส่
นั่นดิ จอก พูน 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 จอก เบิ่ง ข่อยเอาให้ ข่อยเอาให้ จอกยาง เอา บีบกินโลด โอ้ย สิให้เจ้าแนวใด อันนี้ให้ได้มาน้อยแท้อันนี้ ฮะ
อ๋อ 40 โตมันน้อยยากนี่ยากที่ตายนี่
สิให้แนวใดอันนี้ หกโตแล้ว แปด 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 โอ้ 40 ทั้งตัวสับเลยเนาะ
เออ
นับมาแล้วแสดงว่า แม่นบ่ ขุดมานับมาพร้อมบ่ นึกได้หลายปานใดอันนี้
เอานำ 15,000 ผมยา
เอานำ 15,000 เอา ใช้ได้หลายปานใด ขุดจิโร่
สบายดีพี่น้อง
ได้ 15,000 เพิ่นขายจิโร่ หานางมนต์ให้เพิ่มพี่น้องเอ้ย นางมนต์ให้เพิ่มอีก 12,000
ให้เล่าเลย
กะปู จิโร่ก็ โอ้ย ขุดน้อยแท้
ๆ ซ้ำไว้ตอนแรกหาเลาะเบิ่งอีกก่อน
เออ ไปเลาะ
เออ หามาอีกเด้อ
เออ
สิทอดกิน
ทอดแล้วนะ
อ้าว บัดนี้ มีคนมาขายตูนพี่น้องเอ้ย
อันนี้ตัวเป็นตัวนี้ กัดมือขาดแล้วได้นี่
ป้าขึ้นโต 50 บ่ได้บ่นี่ ฮะ
บ่ได้โต 50
เอ้า ก็มันน้อยกว่า น้อยแฮงอะเลย
โอ้ เอาออกตอนนี้มันจะมาไป
บ่หลุดบ่ สามโตนี่ หลุดได้เท่าไหร่ อันนี้แฮงน้อยอีหลีเนาะ ตัวนี้แฮงน้อยแฮง
150,000 ไป หลุดเลยอะ สามโตนะ ตัวเป็นได้ซะ
ยัง 150,000
เป็นนะ เลี้ยงไหม แต่นั่นน่ะก็หม้อ มันกินแต่มัน
เลี้ยงข้อยว่า ข้อยบ่ได้เลี้ยงแล้วข้อยสิกินมันนี่แหละ
เอาใส่หม้อไว้ เลือดมันนั่นคือเลือดเป็ดนี่เด้
โอ้ย อันนี้น้อยแฮงเลย บ่อยากได้เลย มันบ่มีซี้นเลยนะ
โอ้ย มันก็มีเนาะ ก็ใส่กันเลยตัวนี้นี่ ลดให้เลยนี่ เอา 200,000 220,000 นี่ สี่โตค่ะ เผามันก็เบ่งนะ มันได้มื้อเช้านี่
มันแห้งอะไรตัวนี้ ซุมนี้ยังว่ามีซี้นแน่นี่ ไคแน่ซุมนี้ ปิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้งกินกับแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งแห้งๆ มาพี่น้อง ปิ้งตุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งสีกินจ้ำกับแจ่วโลด แซ่บมันๆ ซื้อแพงๆ พี่น้องเอ้ย 60,000 พุ้น 100 โตนี้น้อยหนึ่ง มาเด้อทุกคนเด้อ อันนี้หาอาหารเก่าแต่มื้อวานนี่ นี่นางลุง ปิ้งหมูจะไปอุ่นกินเด้อลูกเด้อ มาใส่ถุงไว้แล้ว แม่สิกินหมู เออ กินตุ่น มา กินตุ่นพี่น้องแล้วเลย อันแม่น้อยอยากกินนำว่าซั่น
ขาหนึ่ง
ขาหนึ่งว่าซั่น ข้อยว่า 20,000 ข้อยซื้อ
20,000 เพิ่นว่าซั่น
เอา ข้อยซื้อ 60 เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ที่ว่าแนวใดสิกินนำก็กินนะ 20,000
เบิ่ง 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 สบายดีพี่น้อง
นั่ง นั่งกิน
มันเป็นแบบหอมแบบ
หอมสัตว์ป่า
เนาะ
ข้อยทาเกลือหลายเพิ่นว่า
โอ้ ปิ้งทาเกลือ สัตว์ป่าแล้วแหละนะ ถ้าก็เคยกินได้พี่น้องก็บ่เคยกินได้
ข้อยได้เงินข้อยซื้อไว้จัก 10 โต
มันมีบ่ล่ะ
มีเขาหามาตลอด
ก็ไปหาอยู่ในดงแล้วเนาะ
เขาขุดเอา
ขุดเอาบ่อันนี้อ้น มันอยู่คุ้มบ่อันนี้ฮะ
อยู่ฮู
เออ มันอยู่คุ้ม โอ้ อยู่คุ้ม
ต้องไปโอนที่ร้าน
แม่ แม่ มากินสัตว์ป่าแม่นี่
กลัวไม่ทันนะจ๊ะ
เจาะอีกอะ แซ่บบ่ เข้าใหม่
มีน้ำมันมันได้พี่น้องเอ้ย
นัว แซ่บ ต้องคอยหมักบ่
แม่นของเจ้าเนาะ
มันเขาเรียกมันแซ่บเด้อ
คั่วบ่เป็น ห้องไหนแล้วเขามาขายซื่อ
ๆ นั่งอยู่ได้เลย เอาอ่ะ
60,000 บ่
บอสไม่มีตัวน้อยมันเนี่ย เราจะขาย 30
ตัวน้อยนะฮะ มันก็บ่แซ่บ เพราะตัวใหญ่แล้ว
แล้วมันมีอีกตัวหนึ่ง ตัวมันเป็นอะไรตัวหนึ่งอะ
นี่จ้ะ ตัวเป็นตัวตาย อ้าว มันยังมันไข่หำมันบ่เนี่ย เอา พอแล้ว กินอันนี้จ้ะ ขาหนึ่ง
ยังเสียเงินบ้าง
ไม่ได้หรอก เพราะว่าบ่เป็น เพิ่งเคยเฮ็ด พี่น้องบ่เคยกิน อยากชิมซื่อๆ ได้เลยนะ นางอ้นเพิ่นเซียนได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ยอมรับแล้วอยู่ว่าเราเฮ็ดเป็น หนูนั่นหยังเฮ็ดเป็นหมด
เผาขนออกซื่อๆ แล้วก็แผ่ปิ้ง
เอาตับมันให้ เออ เอาตับมันน้อง
ເຜົາຂົນອອກໝົດ ແລ້ວກໍມາຂູດໆ ລ້າງໆ ລ້າງ ແລ້ວກໍຜ່າທ້ອງເອົາຂີ້ມັນອອກເນາະ.
ແລ້ວກໍທາເກືອແປ້ງນົວ
ທາເກືອແປ້ງນົວເອືອບ. ບໍ່ໃສ່ຫົວສີໄຄບໍ່ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ ໃສ່ນີ້ແລ້ວຈະໄປໃສ່ໄດ້ນັ້ນເລີຍ.
ບໍ່
ສັບປາທາແຄ່ນີ້.
ນັ້ນບໍ່? ມັນບໍ່ຄາວເນາະ.
ບໍ່ຄາວ ສັບປາມັນຕ້ອງໄປໃສ່ຫົວສີໄຄ ໃບມະກູດ ມະຂູດ.
ຊິມມັນລອງເບິ່ງນິດໜຶ່ງກ່ອນ. 10,000 ອີກ.
10,000 ອີກ.
10,000 ອີກ ເອົາ
30 ແລ້ວເດ້.
30 ແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ກະເທີນມັນຄົນລະເຄິ່ງຊະ ກິນກັນຊະ.
ຄົນລະເຄິ່ງກັນ. ຜົວມັນກໍບໍ່ເອົາ
ເນາະ ຫ່ວງເນາະ.
ເອີ ກໍແມ່ນຄົນລະວ່າແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແຊບນະ.
ເອີ
ກິນແຊບວ່າ 30,000 ນະ ກັນເອງຮະ ເນາະ ຄົນລະເຄິ່ງ.
ມັນມັນໆ ເນາະ ອ້ນເນາະ ນົວໆ ເນາະ.
ຄັນວ່າເສຍເງິນຈາກຖອຍແດ່ໄດ໋ນີ້.
ເວົ້າແລ້ວ ອັນນີ້ເຮົາຢາກຊິມຊື່ໆ ຂອງເຮົາບໍ່ເຄີຍກິນ.
ຊີມໄດ້ຫາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂາໜຶ່ງຊີມອີກແລ້ວ.
ຊີມອີກແລ້ວ ເບິ່ງໜ່ອຍເດີ ເບິ່ງເອົາເດີ.
ຊີມຂາໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍ ມັນບໍ່ມີກິ່ນວ່າຊິມີຄາກຸຍໆ ນະເນາະ ບໍ່ມີເນາະ. ຄືໜູເນາະ ອ້ນເນາະນີ້ເນາະ ມັນຈະຄືໜູ ຄັນໜູນີ້
ມັນມັນກວ່າໜູອີກ.
ໜູນີ້ມີກິ່ນບໍ່?
ມີ ຫອມ.
ອ້ນມັນກໍຈະຮ້ອງອັນນີ້
ອັນນີ້ຕຸ່ນ.
ເອີ ຕຸ່ນ ແລ້ວອ້ນກໍມີບໍ່ ອ້ນ?
ມີ.
ຂ້ອຍບໍ່ມັກກິນສັດປ່າ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເດີ ຂ້ອຍຫາກໍຊິມາລອງຊິມນຳນາງອ້ນ ໜູຄືກັນ ມັນກໍເຄີຍກິນນຳລາວ. ອ້ອມເດີ ຊິແຊບເດີ ຜັດເຜັດເນາະ.
ເອົ້າ ຂ້ອຍໄດ້ມາມື້ນັ້ນຂ້ອຍອ້ອມນີ້ຄ່ະ.
ຜັດເຜັດນະຄັບ ທີໜຶ່ງແຫຼະ. ແມ່ອີ່ມແລ້ວມັນ ແມ່ນ້ອຍເຮົາ
ມາຫົວມັນກໍມີນ້ຳມັນຢູ່ ແຊບ.
ມຶງຢ່າແອວເອົາ
ແຊບຢູ່.
ນ້ຳມັນມັນເປັນນັ້ນເລີຍ ຍາມນີ້ມັນຍັງກໍມັນ ແລະຂຽດກໍແຊບພີ່ນ້ອງ. ໄປຊື້ຂຽດປີ້ງ ຂຽດແມ່ໄຂ່ນະ ຊວນເຂົ້າໄປຫາຂຸດຢູ່ໃດ ຂຸດຂຽດແມ່ໄຂ່ນະ ຢູ່ໃນໄຮ່ນາ ອັນໝູ່ອີຈອຍເຂົາໄປກ່ຽວເຂົ້ານະ ມີຂຽດອ້ນນະ.
ອີມົນຊວນໄປຢູ່ມື້ນີ້.
ມື້ນີ້ມັນແດດແຫຼະ ເລກອອກນຳເລີຍ. ມື້ອື່ນກ່ອນດີກວ່າມັນ ເຮົາງົວລະມາຜູກ.
ເຫັນເຮົາບໍ່ເຄີຍໄປ ຄັນເຮົາບໍ່ມີຄົນລຶ້ງນະ ຫັ້ນເຮົາບໍ່ກ້າໄປໄດ໋.
ເຮົາກໍ ລາວກໍຮູ້ຈັກເຮົາ ເຮົາໄປກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍຢູ່ ບໍ່ເປັນຫຍັງລະຕິ ລາວກໍໄດ້ ລາວກໍຍັງບອກວ່າມາຂຸດໂລດລະ. ພໍລະ ດຽວຊິບໍ່ໄດ້ຄລິບຂ້ອຍແຄ່ນອນ
ກິນເລີຍນະ.
ກິນກ່ອນ ເຮັດຄລິບຍັງບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ເອົາເງິນນຳດອກ ກິນໂລດ.
ບໍ່ ຄັນອີ່ມແລ້ວຊິເຮັດຄລິບຫຍັງເຂົາກໍ
ເວົ້າຫຍອກຊື່
ໂອ້ຍດອກ
ເນາະ ເນາະ.
ອີ່ມກ່ອນລະ ເພາະວ່າມັນຍ່າງມາຝາກ.
ຍ່າງຫຍັງ?
ໝູ.
ສັນຄໍໝູນີ້ ເຮົາມາເຂົາເຈົ້າເຮັດ
ແຊບໄດ໋.
ກະປີ້ງໄວ້ເມື່ອວານ.
ກິນ ລູກກໍກິນ ນາງລູກ.
ນາງລູກກິນ ລວກຜັກແຕ່ວານນີ້ຕິ.
ເມື່ອຄືນນີ້ລືມເອົາອອກມາໃຫ້ກິນເນາະ ມັນໜັກເລີຍ ແລງ.
ເມົາເດ້ເຮົາເມື່ອຄືນນີ້ເນາະ.
ເມົາຢູ່ ສ້າງແລ້ວເຂົານອນນະ. ກິນພ້ອມເລີຍ.
ສ້າງແລ້ວ ແມ່ນ ທີແລກຂ້ອຍກົວວິນຫົວ ວິນຫຼາຍ ໄປເດີນກິນດອກໄມ້ດອກໄລ່ ເພາະວ່າແຕ່ວ່າງົວກໍໂດນແຕ່ຫົວ.
ມັນໂຜອອກນອກຫົວເຈົ້າແຮງເລີຍ ກິນມັນໄປກິນ.
ໂອ້ຍ ຫິວບໍ່ນະ?
ມັນໄດ້ກິນ
ມັນກິນສັດປ່າໄດ໋.
ມັນໄດ້ກິນສັດປ່າ.
ແມວມັນກິນແມວ.
ເອົາແມວ
ມາ ມາ
ໃຫ້ມັນນະ.
ຊື້ເລກໝາເລກແມວເດີມື້ນີ້ເດີ ເນາະ ອ້ນເນາະ.
ໝາແມວເດີພີ່ນ້ອງ.
ແມວອອກລູກແລ້ວເນາະ. ເອີ ລືມໄປເດ້ນະ ເຂົາເຈົ້າຈະເລກແມວແຫຼະ ບໍ່ຊື້ຫຼາຍດອກ.
ຂ້ອຍກໍຊິຊື້ເລກແມວແຫຼະ
ເນາະ ຊື້ຫຼາຍດອກ.
ໂອ້ ແຊບເນາະ.
ມີ
ຊື້ສອງໂຕ ປັນກັນກິນກັບອ້າຍເຂີຍຄົນລະໂຕ.
ລະມັກບໍ່
ເພິ່ນຊິຂົ້ວຂອງເພິ່ນ.
ມື້ແລງໄປເນາະ.
ຂົ້ວຕຸນ ເມນູເພິ່ນ. ເອົາແມ່ຫຍັງ
ປັນໃຫ້ ໃບກະເພົາບໍ່?
ປັນໃຫ້ ເອົາແມ່.
ກິນແລ້ວນະ.
ກິນ.
ກິນບໍ່ຫຼາຍ.
ກິນບໍ່ຫຼາຍບໍ່?
ແລ້ວເຂົ້າເຊົ້າ ຂ້ອຍຢາກຊີມຊື່ໆ.
ກິນຈົນອີ່ມແລ້ວນະ ຢາກຊີມນະ. ຂ້ອຍວ່າຊິອີ່ມແລ້ວນີ້ກະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າ ກິນກາເຟມື້ເຊົ້ານີ້.
ແຊບ.
ກິນກາເຟດຳ ເຊົ້າກິນແລ້ວກາເຟດຳ.
ເຊົ້າອະ.
ເອົ້າ ມັນຄືເຊົ້າອ່ອນ ມັນບໍ່ລົງບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ມັນວິນຫົວບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ບໍ່ໄດ້ວິນ ເດີນມາຟາດເຂົ້າຊະກ່ອນເດີ.
ເລີຍບໍ່ໄດ້ກິນກາເຟເນາະ.
ຟາດເຂົ້າກິນຢາ ຢາເຈົ້າສັ່ງມາເດ້.
ບໍ່ເຫັນກ້ຽງ ຄືວ່າເຮົາໄປຕາກແດດຫຼາຍ ເລີ່ມຂຶ້ນຄືນແລ້ວ. ຄຣີມນີ້ກໍຈັກຊິໃຊ້ຄຣີມຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຄືແຕ່ຕອນທຳອິດເນາະ ອ້ນເນາະ. ທຳອິດນະຄືຂາວນວນໄດ໋ເນາະ ໂອ້ຍ ໃຊ້ ພໍດົນໆໄປກໍອ່ຳເຂົ້າ ອ່ຳເຂົ້າ ສານສະເຕີຣອຍ.
ມີເບິດໄດ້ກິນຫຍັງກໍຄ່ອຍ
ຕາມສະເຕີຮ້ອຍຂ້ອຍວ່າ ກິມຈິແລ້ວກໍມີເນາະ ມັນຈະເຫັນຂາວໄວເດ້.
ເອົາ ດຳ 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 ມັນໄດ້ເບິ່ງໃນຕາມັນ.
ຄືມັນ
ແຊບ ຊຸດນ້ຳສັດປ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍມັກໆ ໄປກໍໄດ້ ຢາກແຮງ ແພງກໍຊື້
ກໍແຊບຄືເຈົ້າວ່າເດີ.
ມັນກໍຊື້ ກໍຊື້ຕົວດຽວນະ ຊື້ຫຼາຍ
ຊື້ແຮງເລີຍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ
ນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍແມ່ນໃສ່ຊ່ອງຟຣີດໄວ້ເນາະ. ທາງອັດຕະປືສັດປ່າຫຼາຍເດ້ ປະເພດແບບໝູປ່າກໍຍັງມີເດ້ອ້ນ. ຊີ້ນໝູປ່າກໍຢາກເນາະ. ມັນຜັດເຜັດ ກໍໝູປ່ານະ
ໝູປ່າຂອງແທ້ເດ້
ຂອງແທ້ແຫຼະ.
ອັນຕົ້ນນັ້ນໜາແຫຼມໆນະ.
ເອີ ໜາແຫຼມໆ ແລ້ວມັນມີອັນນັ້ນແຂ້ວອອກມານະ. ໝູປ່ານະ ເຂົາເຈົ້າຍິງໄດ້ເລື້ອຍໆເດ້ ທາງພຸ້ນອັດຕະປືນະ ເຂົາໄດ້ກິນເລື້ອຍໆ ມັນແຊບ. ຢາກພໍ້ແບບເຂົາຄວາມຂາຍເນາະ ຖືກມາແຕ່ປ່າແລ້ວເຮົາເນາະ ຫານກັນໂລດ ເຮົາເໝົາເປັນໂຕມາຄົວແບ່ງກັນຄົນລະເຄິ່ງ. ຄັນພໍ້ຄືນັ້ນເຮົາ ໂຕໜຶ່ງກໍຊິຫຼາຍແສນເຕີບແລ້ວ.
ເອົ້າ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ເບິດນະ
ພໍດີ.
ໄດ້ອີ່ມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປລະຈ້າ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ.
ພໍດີເປະນີ້ກະ.